ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของการเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศหลังจากมีรายงานยืนยันว่ารัฐบาลนอร์เวย์จะส่งมอบเครื่องบินขับไล่ F-16 จำนวน 14 ลำให้แก่กองทัพอากาศไทยพร้อมแถมเครื่องบินแจ้งเตือนล่วงหน้าsaab-340 อีกหนึ่งลำความเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่อาจเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ F-16 จากนอร์เวย์ พลังเก่าที่ทรงคุณค่า เครื่องบิน F-16 ที่ไทยจะได้รับเป็นรุ่น F-16 AM BMMU MID Life Upgrade ซึ่งเป็นรุ่นที่ผ่านการปรับปรุงอัปเกรดระบบอาวุธอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารเพื่อให้ทันสมัยและสามารถปฏิบัติภารกิจในสนามรบยุคใหม่ได้ คุณสมบัติเด่นของ F-16 รุ่นนี้ได้แก่ความเร็วสูงสุดกว่าม็อก 2 เรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง 100 กิโลเมตร รองรับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นระบบเอวิออนิกส์ที่เชื่อมโยงกับศูนย์บัญชาการแม้จะไม่ใช่เครื่องบินใหม่เอี่ยมแต่ก็ถือว่ายังมีประสิทธิภาพเพียงพอสำหรับการใช้งานในภารกิจทั้งเชิงรุกและเชิงรับ saab-340 aew&c ดวงตาอัจฉริยะบนท้องฟ้า นอกจาก F-16 แล้วไทยยังได้รับsaab-340 ในสวีเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าจากสวีเดน ซึ่งติดตั้งระบบเรดาร์อิริยแบบเยเซที่สามารถตรวจจับและติดตามเครื่องบินข้าศึกได้ในระยะไกลกว่า 350 กิโลเมตร saab-340 มีความสามารถในการ ตรวจจับภัยคุกคามทางอากาศและภาคพื้น ควบคุมและประสานงานกับฝูงบินอื่น ๆ แบบเรียลไทม์ เพิ่มขีดความสามารถในการสั่งการและควบคุมสนามรบทางอากาศปฏิบัติการได้ในทุกสภาพอากาศการมีsaab-340 จะทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถควบคุมสถานการณ์ในอากาศได้อย่างรอบด้านยิ่งขึ้น เหตุผลที่ไทยได้รับความช่วยเหลือนี้ การส่งมอบอาวุธจากนอร์เวย์ในครั้งนี้เกิดขึ้นจากหลายปัจจัยทั้งในเชิงยุทธศาสตร์และความร่วมมือระหว่างประเทศไทย ถือเป็นพันธมิตรที่สำคัญในภูมิภาค และมีความสามารถในการดูแลและบำรุงรักษาเครื่องบินในระดับสูง ขณะเดียวกันนอร์เวย์เองก็ต้องการปลดประจำการ F-16 เพื่อเปลี่ยนไปใช้ F-35 จึงเป็นโอกาสที่ดีในการส่งต่ออาวุธเหล่านี้ให้ประเทศที่มีศักยภาพในการใช้งานอย่างไทย ผลกระทบต่ออาเซียนและเสถียรภาพภูมิภาค การที่ไทยได้รับ F-16 เพิ่มอีก 14 ลำ พร้อมกับsaab-340 ทำให้ศักยภาพทางอากาศของไทยเหนือกว่าหลายประเทศในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นเมียนมาลาวหรือกัมพูชาอีกทั้งยังสามารถถ่วงดุลกับประเทศที่กำลังพัฒนาอากาศยานใหม่เช่นอินโดนีเซียและเวียดนาม นอกจากนี้ยังส่งผลเชิงจิตวิทยาและการเมืองในระดับภูมิภาคที่อาจผลักดันให้เกิดการพัฒนาและปรับปรุงศักยภาพของกองทัพประเทศอื่น ๆ เช่นกัน สรุป ก้าวใหม่ของกองทัพอากาศไทย การได้รับเครื่องบิน F-16 จากนอร์เวย์จำนวน 14 ลำ และsaab-340 อีกหนึ่งลำไม่ใช่แค่การเพิ่มจำนวนอากาศยาน แต่คือการเสริมพลังในการป้องกันประเทศและรักษาอธิปไตยทางอากาศของไทย มันคือก้าวย่างสำคัญที่จะทำให้กองทัพอากาศไทยมีขีดความสามารถสูงขึ้น ทั้งในด้านการป้องปรามการตอบโต้ และการควบคุมสถานการณ์ในอากาศอย่างมั่นใจ หากคุณต้องการให้จัดทำชื่อวิดีโอคำอธิบายใต้คลิปและแฮชแท็กที่เหมาะสมสำหรับวิดีโอนี้แจ้งได้เลยครับผมสามารถจัดให้ตามรูปแบบช่องของคุณได้ทันที